ย้ำกันนิดนึงนะครับครูป้อมนะครับจะดูแลพวกเราจนจบคอร์สนี้เนาะซึ่งนะครับในคอร์สนี้เนี่ยมีเด็กที่เรียนอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับที่เรียนสดนะครับสดที่ Asci นะครับกับสดที่ออนไลน์อยู่ที่บ้านเนาะหนึ่งเราขาดอินเทอร์เน็ตภายใน3วินาทีนี้ลงแดงไงล่ะลูก ก็เกินไปไหม เกินปุยมุ้ย3นาทีไอ้3วัน3นาทีครับ3นาทีคือขาดอากาศเราทนได้ไม่เกินนี้หรอกครับ แล้วแต่บางคน เขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเนาะข้างหน้านะครับแล้วก็เขียนตรงนี้ครับ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่9ใช่ไหมครับเขียนไปนะครับแล้วเขียนคะแนนครับเช่นถ้าวันนี้นะ น้องอันดาสมมุตินะอันดาตอบคำถามดีมากเลยครับ ครูจะบอกเอ้ยอันดาครับดีมากครับ1คะแนนครับ ใบไม้อะไรครับที่ไม่มีสีเขียวเมเปิลมีสีเขียวนะครับเฉพาะช่วงบางช่วงที่มันจะเป็นสีส้ม ใบไม้แห้งไม่ใช่ พลูด่างมีเขียวกับขาว แล้วพอตกกลางคืนครับไม่มีแสงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เอาออกซิเจนทำไมครับเอาไปใช้นะครับ เขาดูดเข้าไปทางไหนครับบอกกูสิ นะการเคลื่อนไหวกับการเคลื่อนที่ครับทุกคนครับ สมมุติว่าครูป้อมพูดว่าเฮ้ยดูนี่ดูนี่ครูยืนตรงนี้ดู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  ครูยืนตรงนี้แล้วครูก็เดิน เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ครูอยู่ตรงนี้ครับแล้วครูก็ ย้ายตำแหน่งมาแบบนี้เรียกว่าเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวตอบ ไม่ได้ยินครับ ดีมากครับโอเคครับและถ้าเกิดครูป้อมยืนตรงนี้ครู
เคลื่อนไหว
อะไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะครูยืนตรงนี้แล้วครูก็ทำไมครับ
เคลื่อนไหว
ดีมากดีมากโอเคครับเหยียบไปหนึ่งทีคำถามเหยียบไปหนึ่งทีปั๊บครูจะทำไงต่อครับระหว่างหนึ่งกระทืบซ้ำๆ กับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใครตอบเบอร์หนึ่งกดหนึ่งมาครับครูควรต้องเป็นเบอร์หนึ่งคือกระทืบซ้ำลงไปเลยครับ เหยียบซ้ำให้มิด ใครตอบเบอร์สองครับ โอเคมีคนตอบผิดด้วยนะ คำตอบข้อนี้คือเบอร์หนึ่งเอ้ย เบอร์หนึ่งก็บ้าแล้ว <laughs> เราเริ่มที่เซลล์ก่อนครับถัดไปเป็น ทิชชู่คืออะไรครับ เนื้อเยื่อออแกนคืออวัยวะ organ system ระบบอวัยวะ organism สิ่งมีชีวิต เริ่มต้นเบอร์หนึ่งคือเซลล์ บรรยากาศของโลกนั้นปกคลุมไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และไม่มีออกซิเจนเลย จนกระทั่งนะครับจนกระทั่งเมื่อประมาณสัก 3,900 ล้านปีก่อนความแตกต่างของ RNA กับ DNA ตรงนี้ครับอันที่1นะครับในการแปรผันในการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมคือ RNA มันจะค่อนข้างคล่องตัวและง่ายกว่า หนูคิดว่าเซลล์ประสาทเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันเป็นเส้นๆหรือเป็นกลมๆเส้นๆคิดว่าเป็นเส้นๆเพราะอะไรครับ ยกมือได้ไหมยกมือได้ไหมครูฟังไม่รู้เรื่องเลยเชิญครับ มันมีแคปซูลที่คอยหุ้มอยู่อีกทีหนึ่ง หุ้มอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ แบคทีเรียที่มันทนต่อสภาพแวดล้อมมันจะมีแคปซูลเนาะมันเหมือนกับมีเกราะป้องกันประมาณอย่างนี้ครับเอ๊ะเด็กออนไลน์ยกมือกันเต็มเลยคืออะไรเนี่ยยุกิเชิญครับ เซลล์สัตว์มีผนังเซลล์ไหม ไม่มีมีคลอโรพลาสต์ไหม ไม่มี แต่ส่วนอื่นๆมีเหมือนกันไหมครับลองเช็คดูซิ เริ่มจากคำแรกครับคำแรกคือคำว่า อันนี้คือคลอโรพลาสต์ในเซลล์พืชมีเซลล์สัตว์มีไหม หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่ชอบให้น้องหมาน้องแมวที่แปลกปลอมดังนั้นถ้าวันดีน้องหมาน้องแมวถือบัตรมา ก็ให้น้องหมาน้องแมวยื่นบัตรให้คุณลุงรปภ.แล้วกันนะครับ มีสายของคาร์โบไฮเดรตคือพวกคาร์โบไฮเดรตต่างๆเนี่ยเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับและนี่คือองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ฟังทันไหมครับ ประมาณอย่างนั้นครับนิวเคลียสเหมือนกับเราอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมนิวเคลียสคือเหมือนกับเป็นคนที่คุมทั้งหมดเลยอ่ะ มีตัวเงินตัวทองเข้าหมู่บ้านมีงูเข้าหมู่บ้าน หรือว่าน้ำท่วมน้ำไม่ไหลไฟดับโอ้เขาก็ต้องเป็นคนทำไมครับ คนนี้ต้องเป็นคนที่คอยดูแลรปภ.ไม่ใช่ เป็นนิติบุคคลได้ไหม เยื่อหุ้มสองชั้นแล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเป็นเยื่อหุ้มแบบนี้ครับยังไม่ได้ซับซ้อนมาก
ที่จะทำให้โมเลกุลสารอินทรีย์ขนาดเล็กแทรกเข้าไปได้ โมเลกุลของ RNA บางส่วนบนก้อนโคนมอมโมริโลไนต์ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับไมเซล
มันรวมตัวกันเองโดยไม่มีปัจจัยอื่นๆช่วยเลยเหรอครับ
ถูกต้องใช่แล้วลูกนี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับน้องวาน
นั่นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาจากที่ไม่มีอะไรเลย
ถูกต้องใช่แล้วลูกเก่งมาก ไม่มีเหตุผลเพราะยังไม่มีกรดอะมิโนยังไม่มีโปรตีนจริงไม่จริงถูกต้องไหมครับแต่คราวนี้ครับเกิดการสร้างอะมิโนเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับ
ไรก็ตาม ความแตกต่างที่สำคัญประการหนึ่ง ระหว่าง RNA และ DNA คือ DNA ต้องการโปรตีนมาช่วยในการที่มันจะจำลองตนเองได้
เลนส์ใกล้ตานะครับมี arm ก็คือแขนนะครับมีเลนส์ใกล้วัตถุครับมีแท่นวางสไลด์มีที่หนีบสไลด์นะครับมีการเลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้ได้นะครับโอเคครับ แล้วพอครูป้อมเริ่มทำเสร็จปั๊บมันคันมือว่าครูก็เกา แล้วครูก็ไปล้างมือแล้วครูใช้เล็บนิ้วโป้งเกาเงี้ยปุ๊บ เนื้อหลุดติดนิ้วเลย ช็อกแบบเป็นหลุมเลย เป็นเนี่ย ติดมาเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วแบบครูจะเป็นลมครูแบบ ทุกคนครับขอเสียงปรบมือเพื่อนหน่อยครับยังไม่จบครับยังใช้แรงงานไม่จบตรงนี้ต้องมีหางด้วย น้องอะไรลูกหนูชื่อน้องฮะ เอลิสเอลิสใช่ไหมลูก เอริน้องเอริครับครูขอเพิ่มนิดนึงเอริอย่าเพิ่งไปครับลูก เอริมันจะมีนี่อันหนึ่ง เอลิวาดสวยมาก เอลิรู้ไหมตรงนี้มันไว้เพื่ออะไร คอควายนะครับก็คือควบคุมการผ่านเข้าออกของสารซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยควบคุมการผ่านเข้าออกของสารเป็นหน้าที่ของ เยื่อหุ้มเซลล์ดีมากโอ้โหชื่นใจนะได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่กระเป๋าไปแล้วเรียบร้อยครับมันก็หนีไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเล็บของเขาก็จิกติดเนื้อไอ้คนร้ายนั้น ประเด็นก็คือว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแมวไม่ใช่ละเล็บยาวขนาดนั้น
เล็บเขาไม่หัก
จริงๆแล้วมันออกไปทุกทิศทุกทางแหละนะครับแต่วงไหนอยู่ใกล้สุดวงนั้นก็รับไปเต็มๆนั่นก็คือสสารจากเข้มมากไปเข้มน้อยเหม็นมากไป อันแรกสุดคือใหญ่สุดคือ Kingdom รองลงมาคืออะไรครับ รองลงมาคือไฟลัมเป็น class order family genus แล้วก็ species พูดครับมี Kingdom Phylum Class
แฟมิลี่
เด็กออนไลน์ครับเปิดไมค์มาโดยที่ไม่ต้องยกมือครับพูดครับ
Kingdom
Kingdom
Kingdom Phylum
Phylum Class
Order Family
Order Family Genus
โอเคครับหยุดครับ
สีตรงคอต่างกันค่ะ
สีที่คอต่างกันดีมากครับโอเคครับน้องนิโก้ครับ
อืมหัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่ครับน้องธนออนครับ
ขนาดลำตัวต่างกันค่ะ
ขนาดลำตัวต่างกันออกัสครับ อันนี้คือโฮโมซาเปียนเนียนเดอร์ทัลครับโอเค อันนี้คือโฮโมซาเปียนซาเปียนครับก็คืออันนี้ นี่ไง อันนี้คือโฮโมซาเปียนซาเปียนโอเคไหมครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คือโฮโมซาเปียนซาเปียน
มันควรจะอ้วนกว่านี้
จินตนาการใช่ใช่ สองคือตรงสมองเขาเนี่ย มันจะเล็กตรงนี้มันจะเล็กกว่านะครับ ใช่ครับดังนั้น อันนี้คืออันที่สองครับพวก blue green algae ครับก็คือเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับมันคือกลุ่มแรกๆเลยนะที่มันเกิดขึ้นบนโลกของเรานะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินครับสาหร่ายลูก เพราะว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับมันมีโปรตีนสูงมาก แต่ต้องทำให้มันสะอาดก่อนเนาะนะครับถึงจะมากินได้นะครับ มันจะมีการพอมันหมักปั๊บเนี่ยขนมปังมันจะฟูขึ้นก่อนจะเอาไปอบใช่ป่ะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีอันนี้มันจะฟูขึ้นไปนิดนึง มันจะมีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้ขนมปังมันฟูขึ้น ครูก็บอกนี่ลูกเกดหวานหวานครูก็กินบอกครูเดี๋ยวนะขนมปังเนี้ยมันไม่มีลูกเกดไม่ขนมปังแบบล้นๆเลยครูแล้วมันก็ไม่อร่อยด้วยหนูก็เลยไม่กินกัน
เวียน
ครูตกใจครับครูก็เลยพลิกอีตรงก้นมันนะครับขึ้นมาเพราะครูกินอย่างนี้เขาอยู่ตรงข้ามครูใช่ไหมครับ ครูมันขึ้นลาหรือเปล่าครูตกใจเว้ยครูเลยพลิกขึ้นมาดูข้างหลัง ครูนี่แบบแทบจะล้วงคออ้วกคือบอกว่าอาจารย์คือบอกอ้าวมันโง่อย่างเงี้ย เซ่อซ่าเนาะ อาจารย์ ครู ยังไม่จบ ครูยังไม่ได้คำตอบใดๆทั้งสิ้นอาจารย์ก็ยังบ่นไปสักพักหนึ่งบอกเซ่อเนาะโง่กินเพื่อได้ไงเนี่ย ครูก็เลยบอกว่าอาจารย์เอาจริงๆจะรอดไหม มีไซแคทก็คือปรงครับแปะก๊วยครับมีสนนะครับเจ้านี้เรียกว่าโคนปรงเจ้านี้เรียกว่าโคนสนนะครับ มันมีช่องเหงือกครับมีช่องเหงือก เห็นชัดเจนจากภายนอก นี่คือปลากระดูกอ่อนนะครับมีครีบคู่ครีบเดี่ยวมีเกล็ดนะครับคล้ายๆจานมีไม่มีกระเพาะลม ปลาฉนากมันเหมือนกับเลื่อยเนาะแล้วก็มีปลาฉลามครับข้างบนของฉลามตรงนี้ที่เราเห็นฝั่งนี้คือ ไข่ฉลามครับอันนี้คือไข่ฉลามนะที่เราเห็นฝั่งนี้คือไข่ฉลาม มีกระดูกสันหลังครับมันคือเขียดงูครับ มันมีความคล้ายงูครับดังนั้นคือคุณจะเรียกกลุ่มที่หนึ่งว่าคล้ายกบ กลุ่มเดียวกับกบ กลุ่มที่สองคือมีหางตลอดชีวิต อันนี้คือลักษณะของปลาชายเลนครับทีนี้มันอยู่ในน้ำตลอดเลยครับ มันจึงจำเป็นต้องมีรากที่โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำเราเรียกอันนี้ว่ารากอะไรเอ่ย รากหายใจ รากโกงกางรากลำพูคือรากหายใจ เพื่อนถามว่าทำไมพืชต้องมีใบเลี้ยงก่อนมีใบแท้คำตอบคือตอนเด็กๆตอนที่มันงอกมาจากเมล็ดนะครับมันยังสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้ มันยังสร้างอาหารไม่ได้มันจึงจำเป็นต้องใช้อาหารจากใบเลี้ยงในการเจริญเติบโตใช้ในการงอกครับ มาดูครับ ทุกคนครับ ใครดูออกบ้างมันคืออะไรนะครับอันที่หนึ่งครับ มีอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอัน นี่คืออะไรครับ และครูวาดไม่เหมือนตรงไหนไอ้นี่ก็คือขนมันเห็นไหมเนี่ย เนี่ยขนมันเนี่ยมันไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย มันอยู่เนี่ยแต่เขาเด็ดออกไปเนี่ย ใครบอกว่าใครคิดว่าไม่เหมือนยกมือขึ้น หนูไม่มีศิลปะในหัวใจเลยนะจริงๆแล้ว น่าเสียใจจริงๆอะไรลูกไปฝังในดินคำถามไม่เคยน้องฟินเอานี้ไปฝังในดินไม่ขึ้นนะครับ
อาจารย์คิดว่าไม่เหมือน
มันมีอะไรไหม มันต้องมีตัวที่มันจะเป็นต้นอ่อนมันต้องใช้แบบนี้ลูก มะพร้าวเนี่ยเขาใช้วิธีการคือมันจะใช้ให้ไอ้เจ้าผลอย่างเงี้ยมันเกิดการกระจายพันธุ์นึกออกไหมครับ ครับต่อไปครับใช้หลายต้นความหมายคือต้องมีมากกว่าหนึ่งต้นในการขยายพันธุ์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีการทำอะไรบ้างอันหนึ่งคือต่อกิ่ง ตัวช่วยคือเขาทาฮอร์โมนเร่งรากเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ฮอร์โมนเร่งรากเราต้องขูดตรงนี้ให้มันดีครับไม่ใช่ขุดลึกเกินไปตัดท่อลำเลียงทิ้งหมดต้นไม้ตายจริงไม่จริง เขาทำการนะครับเอาหลอดที่1ครับหลอดที่1หลอดที่2หลอดที่3หลอดที่4และหลอดที่5ลูกนะครับ โดยมีอยู่2หลอดครับที่ไม่ใช่ชุดทดลอง เป็นแนวทางดีกว่าครับเป็นแนวทางในการที่เราจะกินอาหารให้เหมาะสม หนึ่งเลยนะครับธงโภชนาการเราต้องกินข้าวแป้งน้ำตาล ข้าวแป้งพวกนี้ให้อยู่ที่ประมาณเยอะสุด น้ำส้มสายชูคือกรดแอซิติกครับซึ่งมันเกิดจากการหมักเกิดจากการกลั่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของปลอมเนี่ยนะครับเขาจะเอาซัลฟิวริกไปผสมเลยแล้วก็แต่งกลิ่นให้มันเหมือนน้ำส้ม